เรียนรู้เรื่องราวหลากหลาย จะต้องร้องให้ดังทั้งใจ Blippi
เย้ เพลงสนุกดีนะว้าวว่าไง ผมเอง Blippi ผมพยายามเต้นให้เข้าจังหวะอยู่ ดูนี่ดีกว่า <laughs> เห็นนี่ไหม นี่คือเสื้อมัดย้อมครับ และวันนี้เราจะมาทำเสื้อมัดย้อมกันนะครับ ว้าว สีสันสดใสมาก มาไล่ชื่อสีกันดูนะ บนสุดมันคือสีฟ้าครับ ใช่ ถัดลงมา น่าจะเป็นสีชมพู หรือแดง สีแดงอมชมพู <laughs> แล้วยังมีสีเหลืองด้วย สีเหมือนดวงอาทิตย์เลย แล้วยังมีสีส้มข้างล่างด้วย เห็นไหม ว้าว เสื้อดูทันสมัยมากๆเลยล่ะครับ <laughs> เอาละไปเตรียมของมาทำเสื้อมัดย้อมเองกันเถอะครับ วู้ฮ่าฮ่า วู้ฮู้ ดูนี่สิ เรามีข้าวของทุกอย่างที่เอาไว้ทำเสื้อมัดย้อมแล้วล่ะครับ <laughs> เอาละตัวนี้ไม่ต้องใช้เพราะเราจะทำใหม่ฮะ เอาละก่อนอื่นเริ่มจากเสื้อยืดสีขาวนะครับ ใช่ อย่างนี้เห็นไหม จากนั้นใช้สีย้อม ใช่ ดูสิ สีย้อมผ้า นี่คือสีย้อมผ้าสีส้มไงล่ะครับ ขวดนี้สีแดง ขวดนี้สีฟ้า ขวดนี้สีม่วง และขวดนี้สีเหลืองครับ <laughs> และยังมียางรัดของด้วย ไว้มัดเสื้อให้แน่นๆ ละเลงสีย้อมลงไป แต่สวมถุงมือด้วยนะ <laughs> ไม่งั้นมือเปื้อนแน่ๆเลยล่ะครับ ไม่อยากเปื้อนเลย แล้วมีถุงไว้ใช้ตอนท้าย ซึ่งเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ แล้วก็น้ำ เอาละงั้นก่อนอื่นเราต้องเอาเสื้อยืด จุ่มน้ำแบบนี้ เอาให้ชุ่มเลยนะครับ ว้าว <laughs> น้ำเย็นเจี๊ยบเลย โอเค บีบน้ำออกให้หมด ว้าว <laughs> ฮ่าแข็งแรงเหมือนกันนะเรา เอาละ จากนั้นคลี่เสื้อยืดออกกางบนโต๊ะแบบนี้ ใช่ และที่เด็ดสุดของการมัดย้อม คือออกแบบได้มากมายหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับวิธีบิดหรือ บีบเสื้อยืดแล้วรัดยางเอาไว้ งั้นเราก็มา ทำลายหมุน <laughs> ผมชอบลายหมุนครับ ใช่ หมุนเหมือนไอศครีมเลย <laughs> ไอศครีมอร่อยนะ โอเค บิดไปเรื่อยๆ หมุนวนไป โอ้ สวยงาม ว้าว เลือกสีอะไรดีนะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็จะได้เสื้อที่ขมวดสวยๆแบบนี้ หรือจะขยุ่มเอาก็ได้ แต่ผมหมุนเอาดีกว่าครับ แล้วจากนั้นเอายางรัดของมารัดเสื้อไว้ทั้งด้านบนและด้านล่างของเสื้อแบบนี้ใช่ เสื้อสีขาวตัวนี้จะได้มีสีสันสดใส <laughs> เอาละรัดยางสองเส้นแล้ว เส้นนี้ เส้นที่สาม เยี่ยมเลย ดูดีเชียวละครับ แล้วก็รัดยางเส้นที่สี่ <laughs> ว้าว มานับหนึ่งถึงสี่กัน พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> เก่งมาก เอาละเรามาเลือกสีกัน แต่จำได้ไหม <laughs> ต้องสวมถุงมือก่อน เอาละสวมแล้วนะ หนึ่งข้าง สองข้าง <laughs> หนึ่ง สอง <laughs> เอาละดูสิ มีสีเยอะแยะเลย นึกออกแล้วผมว่าจะเลือกมาสักสองสีนะครับ สองสีโปรดของผม รู้นี่ว่าสีอะไร ใช่ รู้แน่เลย ใช่ สีฟ้ากับสีส้มครับ เอาละได้สองสีแล้ว ต่อไป เอ่อ เอาจุกออกก่อน จากนั้นก็ละเลงใส่เสื้อตามใจของคุณเลยนะครับ ผมจะละเลงสีฟ้าตรงนี้ แล้วก็ข้ามมาละเลงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ ว้าว เสื้อสีขาวล้วน แต่ตอนนี้มีสีอะไรบ้างเอ่ย ใช่ มีสองสี สีฟ้ากับสีขาวครับ เอาละเติมนิดนึง นี่นี่นี่ <laughs> เอาละแล้วก็อีกสีหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ สีส้ม เอาละละเลงทับสีขาว เอาให้ส้มไปเลย อย่างนั้น ว้าว เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ เยี่ยมเลย ว้าว น่าทึ่งมาก ว้าว สวยเลยทีเดียวครับ เห็นไหมครับ เราได้สีฟ้ากับสีส้มแล้ว <laughs> เอาละวางมันลง แล้วตอนนี้ก็เอา ถุงพลาสติกใหญ่ เอาเสื้อยืดใส่เข้าไป และ ปิดให้สนิท ต่อไปเราก็รอ ต้องปล่อยไว้ในนี้อย่างน้อย หก ชั่วโมงนะครับ ทิ้งไว้ได้นานสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ถ้าต้องการ ยิ่งใส่ถุงไว้นานเท่าไหร่ สีก็จะยิ่งเข้มสดใสมากขึ้นเท่านั้นครับ อืม ผมว่าเรารอสัก แปด ชั่วโมง งั้น ก็รอไปก่อน ฮึม ใกล้ครบกำหนดแล้ว แต่ผมว่าเราน่าจะผสมสองสีเข้าด้วยกัน ดูว่าได้สีอะไร ก่อนอื่นเทสีฟ้าครับ ว้าว เห็นไหม ว้าว สีสวยมาก ว้าว น้ำสีฟ้า จากนั้นสีแดงเป็นไง คงไม่หกใส่ผมหรอกนะครับ เพราะว่าผมไม่มีถุงมือใส่แล้ว <laughs> เอาละผสมแล้วนะ สีฟ้ากับสีแดง ว้าว ได้สีอะไรนะ ผมมีที่ผสมสีด้วย <laughs> ว้าว ใช่แล้ว สีฟ้าผสมสีแดง รวมกันเป็นสีม่วง ว้าว เติมสีแดงลงไปอีกหน่อยดีกว่า ว้าว กลายเป็นสีม่วงเข้มครับ ว้าว สนุกดี เอาละ ตอนนี้ผมว่าเราพักเสื้อยืดไว้นานพอแล้วนะครับ มันผ่านมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วล่ะ งั้นเราเอาออกมาล้าง แล้วก็แกะยางออก ล้างเสื้อสักรอบ แล้วค่อยเอาเข้าเครื่องอบผ้า <laughs> เดี๋ยวผมกลับมานะครับ ว้าว มันสวยมากเลย <laughs> ย้อมเสื้อเสร็จแล้ว ว้าว เอาละ นี่ไง คุณเห็นไหม ว้าว ใช่ ลายสีฟ้ากับสีส้ม เห็นลายที่ผมหมุนวนตรงนี้ไหม ว้าว มันสวยมากๆเลย ลองใส่เลยดีกว่า <laughs> ว้าว ดูเป็นยังไงบ้าง <laughs> สุดยอดไปเลย ผมชอบทำเสื้อมัดย้อมจัง ว้าว <laughs> เย้ ว้าว ผมชอบเสื้อมัดย้อมที่สุดเลย ว้าว บางทีตอนนี้คุณทำเสื้อมัดย้อมเองที่บ้านได้นะครับ <laughs> ตื่นเต้นจังว่าคุณจะสร้างสรรค์เป็นแบบไหน <laughs> เอาละว่าต้องปิดรายการแล้ว แต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผม มาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะครับ <laughs> B L I P P I Blippi เก่งมาก เอาละแล้วเจอกันนะ ว้าว